สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Nay Ball Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ตอนเย็นนะครับ เมื่อเช้าเราถ่ายไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เรามาทำส้มตำปลาร้ารวมมิตรนะครับ นี่นะครับ นี่ ส้มตำปลาร้ารวมมิตรนะครับ ก่อนจะชมคลิปนี้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe เพื่อสู่ 1,000 Subscribe ด้วยนะครับ เรามากินกันครับ เรามากินกันเลยครับ มา หรอยมาก ไม่รู้ใครทำ ทำเอง อย่างอร่อย ฟินมาก ยั่วๆเลยจ้า อร่อยมาก บอกเลย หรอยฟินมากเลยจ้า หรอยมาก เปลี่ยนจากส้มตำปลาร้าธรรมดามาเป็นส้มตำรวมมิตรจ้า อร่อยมาก บอกเลยอร่อยมาก อร่อยแบบรสชาติกำลังดีเลยนะครับท่านผู้ชม อร่อยมาก แซ่บเวอร์ ถอดแว่นก่อน เหงื่อเข้าตา หรอยมากเลย หรอยมาก พูดได้คำเดียวว่าอร่อยมากอันนี้3คำแล้วไม่ใช่คำเดียว แต่อร่อยจริงๆท่านผู้ชมอร่อยมาก ตับเยอะๆเลยจ้า หรอยมากบอกเลยขอบอกอร่อยจริงๆ หรอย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 มากเลยครับ เพราะเราใช้ น้ำส้มโชกุนแทนน้ำมะนาวนะครับ อร่อยมากแล้วมันกลมกล่อมพอดีนะครับ เพราะในน้ำส้มโชกุนนะครับในส้มโชกุนจะมีรสเปรี้ยวอมหวานนะครับ มันกำลังดีมาก เนี่ยเรามากินกันต่อเลย เข้ากันดีมาก อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อย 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 นี่ครับ กินอย่างนี้ก็อร่อยนี่ นี่ อ้าปากกว้างๆ ยูๆ จ้า อร่อยมาก คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อ 1,000 Subscribe ด้วยนะครับ กดเพื่อนๆ ช่วยกัน อย่าลืมมาชมคลิปใหม่ๆ ของ Nay Ball Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย